หลายคนอาจประสบปัญหาเกี่ยวกับความร้อนภายในอาคารบ้านเรือนทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการเปิดเครื่องปรับอากาศ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราสามารถป้องกันความร้อนเข้าสู่ภายในอาคารบ้านเรือนได้ ฉนวนกันความร้อนเป็นวัสดุที่ป้องกันและลดความร้อนเข้าสู่ภายในอาคารบ้านเรือนได้ ซึ่งในปัจจุบันมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆคือแบบแผ่นและแบบพ่น โดยฉนวนกันความร้อนแบบแผ่นมีให้เลือกหลากหลายแบบ มีความหนาและค่ากันความร้อนและราคาที่แตกต่างกันตามวัสดุ โดยมีให้เลือกดังนี้ ฉนวนใยแก้วหรือไฟเบอร์กลาส ฉนวนชนิดนี้นอกจากป้องกันความร้อนได้ยังป้องกันเสียงได้อีกด้วย แต่มีข้อเสียเมื่อโดนความชื้นหรือหยดน้ำจะทำให้ยุบตัวแบนไม่สามารถป้องกันความร้อนได้ หรือผู้ที่แพ้เมื่อสัมผัสกับเส้นใยแก้วก็จะเกิดอาการคันระคายเคือง ดังนั้นควรเลือกใช้ชนิดที่มีฟอยล์หุ้ม ฉนวนใยหินเป็นฉนวนแบบแผ่นมีคุณสมบัติป้องกันความร้อน ไม่ติดไฟ และยังมีคุณสมบัติในการดูดซับเสียงได้เป็นอย่างดี แต่มีข้อด้อยไม่ทนทานต่อความเปียกชื้น และยังมีราคาสูงอีกด้วย ฉนวนอลูมิเนียมฟอยล์เป็นฉนวนแบบแผ่นบางมีผิวมันวาว โดยอาศัยการสะท้อนความร้อนออกไปก่อนที่ความร้อนจะเข้ามาสะสมในเนื้อวัสดุ แต่หากผิววัสดุหมดความมันวาว เช่นฝุ่นมาเกาะ ก็จะไม่สามารถสะท้อนความร้อนและป้องกันความร้อนได้อีกต่อไป ฉนวนโพลียูรีเทนโฟม หรือ พี ยู โฟม เป็นฉนวนที่มีเนื้อโฟมแน่น มีให้เลือกทั้งแบบชนิดแผ่นและแบบพ่น จุดเด่นมีความทนทานต่อแรงกดทับ และสามารถใช้ได้กับวัสดุทุกแบบ แต่มีข้อด้อยเรื่องราคาสูงและติดไฟ ฉนวนโพลีเอทิลีนโฟม หรือ พี อี โฟม เป็นฉนวนที่มีเนื้อโฟมแน่นและเหนียวจึงทนต่อแรงฉีกขาด ทนต่อสารเคมี และทนต่อความชื้น จึงเป็นฉนวนโฟมที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบัน สำหรับฉนวนกันความร้อนแบบพ่น เป็นฉนวนที่ใช้พ่นบนแผ่นวัสดุอีกชนิดหนึ่ง เพื่อทำหน้าที่ป้องกันความร้อน เช่น แผ่นหลังคา ฝ้าเพดาน และผนัง มีข้อดีมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แต่มีข้อด้อยเรื่องราคาสูง ฉนวนกันความร้อนเป็นวัสดุที่ติดตั้งเพื่อป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้าสู่ภายในอาคาร โดยส่วนมากมักจะติดตั้งใต้หลังคาหรือผนังที่สัมผัสกับแสงแดด ซึ่งฉนวนกันความร้อนจะช่วยลดความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ